สวัสดีครับพี่ๆทุกคนนะครับกลับมาพบกับผม Golfpy Trade กันอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งในวันนี้นะครับผมจะพาพี่ๆไปดูวิธีการรอ confirm ที่ Time Frame M5 นั่นเองนะครับว่าเราใช้ท่าไหนเนี่ยถึงจะปลอดภัยที่สุดนะครับพอดีคลิปล่าสุดนะครับมีพี่ The Mad เนาะขอเข้ามานะครับพี่ The Mad Thailand 294 นะครับขอเข้ามาว่าสอนเทรด H4 กับ M5 จุดเข้า Order Block หน่อยครับโอเคนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาไปดูนะครับว่าถ้าเราเข้าไปรอ confirm ที่ M5 แล้วอะครับพี่ๆเราจะใช้ท่าไหนให้ปลอดภัยที่สุดนะครับก่อนอื่นนะครับสมมติว่าผมวาดโซนโซนหนึ่งขึ้นมาสมมติตรงเนี้ยเป็นโซน order block ของ time frame 4 ชั่วโมงเราก็ได้นะครับปรากฏว่าราคานะครับได้มีการวิ่งขึ้นมาจาก time frame M5 จนถึงโซนเราแบบนี้เลย นะครับถามว่าพอราคาถึงโซนเราแบบนี้แล้วเนี่ย เราจะรอ confirm ด้วยวิธีไหน นะครับเราจะให้มัน break low M5 จริงๆไปเลยตรงนี้ไหม นะครับหรือเราจะให้มันเบรกแค่แง่งแรกตรงนี้ก็พอนะครับคำตอบสำหรับผมนะครับคือผมพิสูจน์มาค่อนข้างนานละนะครับก็คือวิธีที่ผมใช้อะครับถ้ามันลงมาเบรกแง่งแรกตรงนี้ได้ปุ๊บเนี่ย ผมจะถือว่าตรงนี้มันเกิดการ CHoCH ขึ้นเลยนะครับเราอ่ะจะไม่ได้รอถึงขั้นว่าลงไป break low ของ M5 ตรงนี้ที่แท้จริงแล้วเนาะเพราะเราจะไม่ได้หาโครงสร้าง M5 ขึ้นมาแล้วนะครับแต่เมื่อไหร่ที่ลงมาเบรกแง่งแรกได้เสียทรงได้ปุ๊บเนี่ยผมจะมองตรงนี้ว่าเป็น CHoCH เลย นะครับอันนี้คือ step แรกนะพี่ๆชนโซนแล้วรอเบรกแง่งแรกนะครับเราจะมองว่ามันเกิด CHoCH เลยนะครับต่อมา step ที่2นะครับถ้ามันเกิดการ CHoCH ไปแล้วนะครับแล้วย้อนกลับขึ้นมาที่โซนดูดีของเรานะครับที่ M5 ทำไว้นะสมมติเป็นตรงนี้นะครับสมมติเป็นตรงนี้ผมเอาเป็นสีฟ้าแล้วกันเนาะอ่ะประมาณนี้นะครับถามว่าขึ้นมาตรงนี้เราจะ sell ได้เลยไหมนะครับขึ้นมาตรงนี้ sell แล้วปลอดภัยหรือยัง นะครับ sell แล้วปลอดภัยหรือยังคำตอบก็คือว่าก่อนที่ราคาจะมาถึงโซนตรงนี้เนี่ยพี่ๆ เขาได้มีการทำ liquidity หรือว่าแง่งมาก่อนถึงโซนไหมนะ นะครับแง่งตรงนี้นะอันนี้สำคัญลงมาจนถึง M5 เลยนะทุกคนนะครับถ้าสมมุติว่าเกิดการ CHoCH แล้วนะครับราคาเนี่ยได้สร้าง liquidity หรือว่าสร้างแง่งแล้วก่อนถึงโซนเราอ่ะถ้าพี่เจอแบบเนี้ย sell ตรงเนี้ยมันจะค่อนข้างปลอดภัยละนะครับมันจะค่อนข้างปลอดภัยละนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเรามาเจอแบบนี้ล่ะ นะครับมาถึงโซนเราแล้ว เบรกแง่งแรกแล้วนะครับปรากฏว่าย้อนกลับขึ้นมาเลย นะครับปรากฏว่าย้อนกลับขึ้นมาเลยแบบเนี้ย ถามว่า sell ได้ไหมนะครับจริงๆถ้าจะ sell เนี่ยมันก็ sell ได้นะครับแต่ความเสี่ยงอ่ะมันจะสูงกว่าแบบที่1ตรงนี้ นะครับความเสี่ยงมันจะสูงกว่าแบบที่มีแง่งนะครับตรงเนี้ยถ้าเราสังเกตดูเนาะเฮ้ยลงมาเลยแบบเนี้ยไม่มีแง่งแบบเนี้ยการเข้าไป sell ของเราเนี่ยมันจะเสี่ยงหน่อยพี่นะครับใครที่เจอเคสแบบเนี้ยอาจจะรอให้มันเกิด CHoCH เกิด BOS ก่อนนะครับสร้างแง่งตรงนี้ก่อนย้อนกลับขึ้นมาแล้วค่อย sell แบบเนี้ยก็ได้ นะครับคือมันจะ safe กว่านะถ้าเราเจอแบบนี้มันจะ safe กว่า นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือว่า กินแง่งแรกเสร็จแล้ว สร้างแง่งใหม่ไว้หรือเปล่านะครับ อันนี้พี่ๆใครงงเนี่ยลองกอกลับย้อนไปย้อนมาดูนะว่าที่ผมอธิบายตรงนี้เข้าใจหรือเปล่านะครับ ถ้าใครเข้าใจเดี๋ยวเราไปต่อกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่ราคาถึงโซน กินแง่งแรกสร้างแง่งใหม่นะครับ ถ้าเรามีโซนดูดีเนี่ยเราเข้าไป sell ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเรายังไม่มีโซนดูดีนะครับ แนะนำว่าก็อย่าเพิ่ง sell ก็ได้นะครับ อาจจะรอให้กราฟมันฟอร์มอีกสักนิดนึงก็ได้นะครับ สมมตินะพี่ๆไปเจอเหตุการณ์ที่ตรงนี้มันเป็นแบบนี้เนาะสมมตินะครับเอ้ยไม่สวยเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่มีโซนดูดีไม่มีอะไรเลย ต่อให้องค์ประกอบพวกนี้มันเกิดขึ้น แต่สิ่งที่มันไม่มีก็คือโซนดูดีของเรามันไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าผมเจอแบบนี้ผมก็จะยังไม่ sell เนาะ เพราะมันมีโอกาสที่อาจจะขึ้นไปกวาดก่อนนะครับ แล้วค่อยลงมาทำใหม่ตรงนี้ดูดีแล้วค่อยลงอย่างนี้ก็ได้นะครับมันเรารอหน่อยนะครับ เรารอหน่อยแล้วมันจะ safe กว่านะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเอ้าน้องก๊อฟแล้วถ้ามันติดนะครับ แล้วมันลงไปเลยล่ะนะครับถ้าพี่เจอเคสแบบนี้พี่ค่อยมาตามตรงนี้ก็ได้ครับ พี่ค่อยมาตามตรงนี้ก็ได้คล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกันโอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของหลักการรอ confirm M5 ตรงเนี้ยนะครับ ผมขอแชร์ไว้ให้ประมาณนี้ก่อนนะครับ ตรงเนี้ยมันถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในท่าเทรด5ท่าของผมเนาะนะครับ อันนี้คือท่าที่ 2 ในระบบนั่นเองนะครับ เป็นท่าที่เจอบ่อยนะครับ แล้วก็ปลอดภัยที่สุดนั่นเองนะครับ แต่บางครั้งอ่ะเหตุการณ์พวกเนี้ยเราก็ต้องใช้คำว่ามันอาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้นะครับ บางครั้งมาชนโซนเรานะครับ มาชนโซนเราเสร็จปุ๊บ CHoCH ไปแล้วแล้วไปเลยแบบนี้ก็มีถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมีท่าเทรดอื่นๆ คอยเสริมไปให้ด้วยอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ท่านี้ที่ผมมาสอนวันนี้นะพี่ๆถือว่าเป็นท่าที่เจอบ่อยที่สุดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมลองพาไปดูตัวอย่างกันสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ Copy Trade ขอขอบคุณ Pepperstone นะครับ Best Broker ในปี 2024 นะครับ Pepperstone นะครับก่อตั้งขึ้นในปี 2010 และเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับ จนกลายมาเป็นเบอร์หนึ่งของโบรกเกอร์ในด้าน CFD ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ได้รับใบอนุญาตจาก Top License มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ASIC FCA SCB รวมไปถึงตัวอื่นอีกด้วย Pepperstone นะครับมีผลิตภัณฑ์ให้เลือกเทรดมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Forex ทองคำสินค้าโภคภัณฑ์ ดัชนี หุ้น CFD พันธบัตรรัฐบาลรวมไปถึงคริปโตเคอเรนซีอีกด้วยนะครับที่สำคัญ spread ทองคำเนี่ยต่ำมากๆเลยนะครับ พี่ๆอยู่ที่ 5 จุดถึง 15 จุดเท่านั้นเอง Pepperstone นะครับยังสามารถเทรดได้หลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น MT4 MT5 TradingView นะครับ Pepperstone App รวมไปถึง cTrader อีกด้วยนะครับ วิธีการฝากถอนเองก็ง่ายมากๆนะครับ สามารถทำได้หลากหลายช่องทางเลยนะครับ แต่ช่องทางที่ผมแนะนำที่สุดจะเป็นในช่องทางของ QR Code นั่นเองนะครับ เพราะว่าฝากเนี่ยเข้าทันทีเลยนะครับ ส่วนการถอนเนี่ยใช้เวลาไม่เกิน 24 ชั่วโมงนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราถอนก่อนเที่ยงวันเนี่ยมีโอกาสได้รับเงินภายในวันอีกด้วย ในส่วนของการติดต่อ support นะครับไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับพี่ๆเพราะว่า Pepperstone นะครับเขามี support ไทยคอยให้บริการอยู่นะครับวันทำการจะเป็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนาะเวลาอยู่ที่ 9 นาฬิกาจนถึง 21 นาฬิกานั่นเองนะครับส่วนวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับจะมีเวลาทำการอยู่ที่ 9 นาฬิกาจนถึง 18 นาฬิกานะครับด้านการติดต่อ support นะครับพี่ๆสามารถเลือกได้หลากหลายช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น live chat นะครับจากทางเว็บไซต์เนาะหรือว่าจะเป็น Facebook อีเมลเบอร์โทรนะครับหรือจะเป็น Line Official ก็ได้ ช่องทางที่ผมแนะนำมากที่สุดนะครับจะเป็นในส่วนของ Line Official นั่นเองนะครับเพราะว่าใน Line Official นะครับพี่ๆเขาจะมีการอัปเดตข่าวสารประจำวันให้อีกด้วยนะครับข่าวไหนสำคัญสำคัญเราสามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับแล้วเราก็สามารถติดต่อ support ได้อีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับใครที่อยากทดลองใช้ Broker Pepperstone นะครับสามารถเปิดบัญชีผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วก็ถ้ามีตรงไหนติดขัดนะครับสามารถ add Line Official ตรงนี้ไว้ได้เลยเช่นเดียวกันนะครับผมยังไงผมฝาก Broker Pepperstone ไว้ด้วยละกันนะครับขอบคุณครับ โอเคครับพี่ๆทุกคนตัวอย่างที่ผมอยากพามาดูนะครับก็จะเป็นคู่ของน้ำมันคู่นี้นั่นเองนะครับถ้าเราเปิดกราฟมานะครับ step แรกที่ผมเห็นเนาะลักษณะเทนะครับวิ่งออกมาเป็นขาลงเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้ากราฟเป็นขาลงนะครับเราก็จะไปหาโครงสร้างขาลงให้เจอก่อนนะครับซึ่งตรงเนี้ยครับมันเกิดการเบรกลงไปชัดๆแล้วนะเพราะฉะนั้นผมขอเช็คนิดนึงว่าตรงนี้ low ไหมนะครับถ้าตรงนี้จะเป็น low ที่แท้จริงได้นะครับก็ต้องขึ้นมากินแง่งนี้ก่อนนะครับก็จะต้องเป็นการกินแง่งแถวๆนี้ นะครับโอเคกินได้ปุ๊บตรงนี้เป็น low แล้วนะครับ break low ได้ตรงนี้เป็น high แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราไม่รู้ว่าเป็นอะไรเนาะเราก็อาจจะติดยศว่าเป็น BOS ไว้ก่อนได้ นะครับที่เหลืออ่ะตรงนี้เป็น low ใหม่ได้ใช่ไหมพอขึ้นมากินแง่งแรกตรงนี้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น step แรกเราได้มาแล้วนะพี่ๆก็คือโครงสร้างของ time frame 4 ชั่วโมงของเรานั่นเองนะครับเรารู้แล้วเนาะว่าอ่ะโอเค high อยู่นี่นะครับ low อยู่นี่เพราะฉะนั้นสวิงเนี้ยถ้าเราอยากจะเทรดให้ปลอดภัยเราต้องพยายามหา sell ลงไปนะครับและสำหรับพี่ๆที่เข้าสัมมนาครั้งที่ผ่านมาเนี่ยครับที่ผมทำร่วมกับทาง Pepperstone นะครับก็เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะได้ Order Block A บวกไปใช้กันแล้วแหละนะครับหน้าตาของมันจะเป็นสีพิเศษตรงนี้โผล่มาเนาะนะครับเราก็สามารถมาเล็งตรง Order Block A บวกสีพิเศษตรงนี้ได้ นะครับมาถึงเนี่ยพี่ๆใครอยากจะ pending ก็ได้ หรือใครบอกว่าเฮ้ยมันขึ้นมาแรงมากเลยนะครับอยากเข้าไปรอ confirm ก่อนเพื่อความปลอดภัยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยผมลองพามาดูเนาะถ้าราคามาถึงโซนแล้วเราลองตัดสินใจดูว่าจะ pending นะครับหรือว่าจะรอ confirm อันนี้ก็แล้วแต่พี่ๆแหละนะครับแล้วแต่ checklist พี่ๆแล้วเนาะแต่ว่าที่ผมบอกไปนะครับถ้า order block โซนนั้นนะครับมันเป็นสีพิเศษแบบนี้ครับส่วนมากอะเราจะ pending ได้นะครับส่วนมากเราจะ pending ได้แล้วก็อาจจะมีไม้ pending ตรงนี้สักไม้หนึ่ง นะครับแบบนี้ก็ได้เพื่อไปลุ้น TP แถวแถว order block ฝั่งตรงข้ามตรงนี้ นะครับของแถวแถว low ตรงนี้เนาะ โอเคนะครับเราก็อาจจะวางไม้ pending นี้ไปสัก 1 ไม้ก็ได้นะครับแต่สำหรับใครที่มองว่าเฮ้ยมันมาแรงมากเลยนะครับพี่อยากรอ confirm มากกว่าน้องก๊อฟอย่างนี้มันน่ากลัวเกินไปอ่ะไม่อยากเล่นนะครับอ่ะตรงนี้เราก็อาจจะไม่มีไม้ก็ได้นะครับสิ่งที่เราจะทำก็คือผมจะเล่น time frame H4 กับ M5 เนาะเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่ผมจะทำคือผมจะลงไปที่ time frame 5 นาที นะครับลงไปดูเลยนะครับว่าเอ้ย time frame 5 นาทีตรงเนี้ย แง่งล่าสุดที่ผลักขึ้นมามันอยู่ตรงไหนนะครับซึ่งตรงนี้แง่งล่าสุดนะครับถ้าเรามาดูเนาะมันจะเป็นตรงนี้นะครับ มันจะเป็นตรงนี้นะครับที่วิ่งทำเป็นแง่งขึ้นมาแบบนี้นะครับปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บขึ้นมาประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่นะครับที่ราคาเขาสามารถเบรกแง่งแรกที่ผลักขึ้นไปตรงนี้ลงมาได้พี่ๆ เราสามารถมองว่าตรงนี้เป็นการ CHoCH หรือว่าเสียทรงเสียโครงสร้างได้เลยนะครับเราอ่ะไม่ต้องไปรอแล้วนะว่า เฮ้ยต้องมาหาโครงสร้างหา high หาแง่งหา low M15 ก่อนเฮ้ยต้องเบรกตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ต้องหาแล้วนะครับเมื่อไหร่ที่เบรกแง่งแรกได้ปุ๊บเนี่ยผมจะมองว่าเกิดการ CHoCH เลยนะครับแต่ทุกคนต้องไม่สับสนนะครับก็คือมันต้องเบรกฝั่งที่ผลักขึ้นไปตรงนี้นะพี่ๆบางคนอ่ะไปเข้าใจผิดนะครับว่าเอ้ยเจอแบบนี้นะครับแบบนี้ ไปมองว่าเฮ้ยนี่ไงนะครับเป็นการ CHoCH แล้วเนี่ยตรงนี้ นะครับแบบนี้ไม่ใช่นะครับแบบนี้สำหรับผมนะ สำหรับผมผมจะไม่ได้มองว่าเป็นการ CHoCH ตรงนี้เนาะนะครับเราเจอเคสแบบนี้บางทีมันอาจจะยังขึ้นไปอย่างนี้ต่อได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมจะเสริมไว้ให้นิดนึงแล้วกันเนาะถ้ามันจะเป็นการ CHoCH นะครับมันต้องเบรกแง่งแรกตรงนี้ก่อนนะครับอ่ะสุดท้ายเราก็มาลุ้นกันนะพี่ๆว่ามันจะลงมาเบรกตรงนี้ได้ไหมนะครับ อ่ะโอเคนะครับลองลุ้นดู อ่ะยังไม่เบรกนะครับยังไม่เบรกเราก็ยังไม่ต้องทำอะไรนะครับสุดท้ายมาดูหน่อยนะครับว่าตรงไหนเนี่ยเป็นแง่งล่าสุดที่ผลักให้เกิดจุดสูงสุดนะครับตอนนี้จุดสูงสุดอยู่ตรงไหนครับทุกคนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแง่งก็ต้องเหยียบมาเป็นตรงนี้นะครับผมจะเอาไว้ที่เดียวกับตรงนี้แหละ นะครับลักษณะของมันก็คือว่าถ้ามันนะครับสามารถลงมาเบรกตรงนี้ได้ผมจะมองเป็น CHoCH นะครับทำ liquidity ไว้ทำแง่งไว้ย้อนกลับขึ้นมาเนี่ยผมก็จะ sell นะครับลักษณะจะเป็นประมาณนี้เพราะฉะนั้นเราลองลุ้นกันนิดนึงนะครับ แบบนี้ถือว่าลงไปเบรกได้แล้วเนาะเราก็สามารถติดยศตรงเนี้ยครับพี่ๆว่าเป็นการ CHoCH ได้นะครับย้อนกลับขึ้นมาเนี่ยเราก็สามารถหา sell ลงไปได้ นะครับ แต่อย่างที่ผมบอกนะครับถ้าเราอยาก sell ให้ปลอดภัย พี่ๆต้องมีไอ้ตรงนี้ก่อน นะครับพี่ๆต้องมีไอ้ตรงเนี้ยก่อนถึงโซนพี่ๆก่อน นะครับถ้ามี เราถึงจะ sell แล้วปลอดภัยนะครับแต่ถ้าไม่มีย้อนกลับขึ้นมาเลยสมมุติภาพนี้ตุ้มขึ้นมานะครับแบบนี้การ sell ของเราเนี่ยก็จะอันตรายหน่อยนะครับเพราะมันยังไม่มีแง่งหรือว่าไม่มี liquidity ก่อนถึงโซนมัน นะครับมันอาจจะแหกพี่ขึ้นไปแล้วค่อยลงอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้นะครับแถวๆนี้ก็น่าเกลียดนิดนึงนะครับน่าเกลียดนิดนึงมีโอกาสเป็น equal high ด้วยนะครับเราลองมาลุ้นกันว่าจะทำแง่งได้ไหม โอเคนะครับ ลองดู ถ้าแบบเนี้ยขึ้นมาผมก็ยังไม่อยาก sell นะครับ เพราะว่าแง่งก็ไม่มีเนาะพี่ๆ แล้วก็หัวของเราอะครับ โซนที่เราจะมารออะไรเงี้ย มันก็เป็น Inside Bar ด้วย แล้วมันก็เป็น Equal High ด้วยนะครับ แบบนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ ถ้าอยากปลอดภัยแนะนำนะครับ พี่อาจจะรอภาพนี้ก็ได้ สมมติตึ๊บตึ๊บอะไรไปแบบเนี้ย ย้อนกลับมานี่แล้วเราค่อย sell นะครับทรงเหมือนแบบเอ้ยลงไปแล้วสร้างโซนใหม่ดูดีตรงนี้ สร้างแง่งไว้ตรงนี้อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ ย้อนกลับขึ้นมาแล้วเราค่อย sell ลงไปนะครับ แต่ถ้ามันไม่มีนะครับ มันขึ้นไปกวาดข้างบนแล้วมันค่อยฟอร์มลงใหม่อ่ะเราก็เล่นที่มันฟอร์มลงใหม่อะไรเงี้ยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเดี๋ยวเรารอดูกราฟเฉลยนิดนึงนะครับ ว่าเขาจะทำยังไงนะครับ นะครับ อันนี้ขึ้นไปเคลียร์ข้างบนได้ไหม เดี๋ยวผมลบก่อนนะปึ๊บนะครับ โอเคนะครับ ยังไม่เคลียร์เนาะทำตัวเองเป็น eco ไว้อย่างนี้ปล่อยไปก่อนนะครับ ยังไม่อยากเข้าไปเล่นนะครับ สุดท้ายขึ้นไปเคลียร์เนาะนะครับ สุดท้ายขึ้นไปเคลียร์ได้นะครับ แล้วตอนนี้สิ่งที่เราต้องทำก็คือ เราก็จะรอให้มันลงมาเบรกแง่งแรกที่ผลักมันขึ้นไปให้ได้ก่อนนะครับ เนี่ยพี่ๆคือเราต้องเล่นใจเย็นนิดนึงนะ ไม่ใช่ว่าลงมา M5 แล้วจะแบบกดเมื่อไหร่ก็กดนะครับ ไม่ใช่แบบนั้นเนาะพี่ๆต้องรอท่าเทรดรอให้มันเข้า setup ให้หมดแล้วเราค่อยกดนะครับ แบบนี้มันจะปลอดภัยที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นผมขอรอให้มันลงมาหลุดตรง CHoCH ตรงนี้ให้ได้ก่อนนะครับถ้ายังไม่หลุดแบบเนี้ยก็อย่างที่ผมบอกอาจจะไปอย่างนี้ต่อได้นะครับ เราก็อย่าเพิ่งเข้าไปเล่นก็ได้นะครับ ถ้าใครรอ confirm เนาะรอให้มันลงมาก่อนนะครับ ลงมาก็ต้องหลุดแบบเนื้อด้วยนะพี่ๆโอเคนะครับ หลุดลงมาอ่ะประมาณนี้ถือว่าเข้าเงื่อนไขแล้วแหละนะครับ ชนโซนแล้วนะครับ ลงมาหลุดแง่งแรกแล้วแบบนี้ผมมองว่าเป็น CHoCH เลยนะครับ ถ้าย้อนกลับขึ้นมานะครับ ที่ผมบอกไปเมื่อกี้เนาะว่าถ้าเราอยากปลอดภัยนะครับ เราต้องมีแง่งก่อนถึงโซนเรานะครับ ถ้าไม่มีรอสวิงใหม่จะ safe กว่านะครับ ถ้าไม่มีแบบนี้เนาะถ้าไม่มีเอ้ยขึ้นมาไม่มีนะครับ อยาก sell ก็อาจจะ sell ได้นะครับ แต่ผมแนะนำว่าถ้าพี่ได้ sell ตรงนี้ไปจริงๆอ่ะการ SL ของพี่อาจจะต้องเผื่อหน่อยนะครับ สมมติใคร sell ตรงนี้ไปนะครับ เอ้ยจะ SL รีดๆแบบนี้อันตรายนะครับ อันตรายพี่ๆอาจจะขอเผื่อไปเหนือโซน H4 ก็ได้นะครับ หรือว่าอาจจะเผื่อนิดๆหน่อยๆอย่างนี้ก็ได้นะครับ มันจะ safe กว่าเพราะบางทีมันไม่รู้จะกวาดใครนะครับ มันอาจจะขึ้นมากวาดพี่แบบเนี้ย แล้วมันค่อยลงก็ได้ มันเสี่ยงนะครับ มันเสี่ยงเนาะ วันนี้ผมอยากเอาท่าที่ปลอดภัยมาให้นะครับ ก็คือท่านี้ ลงมา CHoCH ได้ปุ๊บนะครับเอ้ยตรงนี้ทำตัวเองเป็นแง่งแล้วใช่ไหมนะครับ มีการทำ1 2 3 ตรงนี้ได้ เพราะฉะนั้นเราก็มองว่าตรงเนี้ยเป็น liquidity ก่อนถึงโซนได้นะครับ ส่วนโซนดูดีมีโซนไหนบ้างนะครับ ไล่จากข้างบนลงมาก็ได้นะครับ ข้างบนตรงนี้ไม่มีช่องว่าง ไม่มีช่องว่างนะครับ ช่องว่างล่าสุดเป็นแถวๆนี้ นะครับ ช่องว่างล่าสุดเป็นแถวๆนี้แหละ อ่ะนะครับ เพราะฉะนั้นโซนเนี้ยก็จะเป็นโซนที่ผมรอนั่นเองนะครับ ก่อนถึงโซนเราถ้าขึ้นมาอ่ะก็ขอให้มันมากวาดไอ้พวกเนี้ยแล้วอย่ากวาดเราเลยนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราคาดหวังนะครับ แต่ stop loss เราก็อาจจะเผื่อๆไว้หน่อยก็ได้นะครับ เอาไปไว้เหนือ high นี้หน่อยก็ได้ นะครับ ภาพที่คิดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นลองลุ้นดูต่อมานะครับ ถ้าเราเล่นไปแล้วความซวยมาเยือนนะพี่ๆ เล่นไปแล้วมันแหก นะครับ ถ้ามันแหกแบบเนี้ยนะครับ แล้วมันมีการ confirm ใหม่นะพี่ๆเราก็ต้อง sell ใหม่นั่นเอง โอเคไหมครับ ถ้ามี setup ใหม่เราค่อยเล่นใหม่นะครับ แต่ถ้าไม่มีก็ถือว่ารอดไปนะครับ ถือว่ารอดไปเนาะ โอเคนะครับ มาเราลองมาลุ้นกันนะครับ สุดท้ายราคากลับขึ้นมารับแล้ว ตรงเนี้ยใครจะมองเป็นแง่งใหม่ตรงนี้ก็ได้ นะครับ ใครจะมองเป็นแง่งใหม่ตรงนี้ก็ได้ หรือใครจะมองเป็น liquidity trend line ได้เหมือนกันนะครับ มองอะไรก็ได้เนาะ แต่ขอให้มีก่อนถึงโซนเนี้ยแล้วเราจะ safe ขึ้น นะครับ ที่เหลือเราก็ลุ้นไม้นี้ลงไปให้ได้นะครับ โอเคนะครับ ลองลุ้นดู สุดท้ายมันเหมือนพยายามเบรกลงไปต่อแบบเนี้ย ผมก็รู้สึกปลอดภัยแล้วนะครับ เอ้ย มีการ CHoCH ไปแล้ว มีการ BOS ไปต่อแล้ว เออ อันนี้เริ่มรู้สึกสบายใจนะครับ สิ่งที่เราทำต่อก็คือเราลองไปหา TP ที่ H4 ดู นะครับ เอ เราจะไป TP ตรงไหนดีนะครับ ไม้ของเราคือไม้นี้เนาะ อ่ะ โอเคนะครับ TP อย่างที่ผมบอกเนาะ ถ้าผมเจอ order block ฝั่งตรงข้ามอ่ะ ผมก็จะ TP ที่ order block ฝั่งตรงข้ามตรงนี้แหละ นะครับ เราจะไม่ได้ไปลุ้นถึง low แล้วนะครับ เพราะว่าบางครั้งเขาเนี่ยอาจจะลงมาติด order block นี้แล้วก็กลับขึ้นไปพักตัวเสียเวลาของเราอีกนะครับ แบบนี้ผมจะไม่รอแล้วนะครับ ผมจะเอา TP ที่มีโอกาสไปถึงไว้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ลุ้นดูโอเคนะครับ จบไปประมาณนี้ก็ถือว่า โอเคนะครับ การรอ confirm ครั้งนี้ของเราอ่ะพี่ๆ นอกจากที่ว่ามันจะทำให้เราปลอดภัยขึ้นแล้วอะครับ มันยังทำให้ RR ของเราเนี่ยเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ แต่เราต้องแลกมากับ โอกาสตกรถนั่นเอง นะครับ บางครั้งเนี่ยเราอาจจะได้ออเดอร์ แต่บางครั้งเราก็อาจจะตกรถเนาะ เพราะฉะนั้นในคอร์สเรียนนะครับ ผมถึงมีอยู่ทั้งหมด 5 ท่าเทรดโอเคไหมครับ มันจะช่วยลดโอกาสการตกรถให้เราได้นะครับ เนี่ยเป็นหนึ่งในท่าเทรดที่ผมใช้ประจำนะครับ แล้วผมมองว่ามีประโยชน์เนาะ ผมก็เลยอยากเอาออกมาแชร์ให้กับพี่ๆทุกคนนะครับ ก็คือท่าเทรดท่าที่ 2 ของเรานั่นเองนะครับ ต่อมาเดี๋ยวผมลองพาไปดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างแล้วกันนะครับ โอเคครับพี่ๆทุกคนตัวอย่างที่ 2 ที่ผมอยากพามาดูนะครับ จะเป็นคู่ของ AUD CAD นั่นเองนะครับ หรือว่า ACAD เนาะ ตรงเนี้ยครับถ้าเราเปิดกราฟมาเจอหน้าตาประมาณนี้นะครับ เราก็ต้องหาโครงสร้างของ time frame 4 ชั่วโมงก่อนนะครับ ซึ่งถ้าให้ผมไล่มาจากด้านซ้ายนะครับ ผมจะเห็นว่าตรงเนี้ยมันเกิดการ BOS ขึ้นไปแล้ว นะครับเกิดการ BOS ไปแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นแง่งเนาะ ลงมากินแง่งแล้ว นะครับ ต่อมานะครับ สุดท้ายลงมา break low ตรงนี้ได้ก็เกิดการ CHoCH ลงมาแล้วนั่นเอง นะครับ เกิดการ CHoCH ลงไปนะครับ ย้อนกลับขึ้นมากินแง่งได้ไหม โอเคนะครับกินแง่งตรงนี้ได้ เราก็ถือว่าได้โครงสร้างใหม่ตรงนี้นะครับสุดท้ายมันเบรกลงไปต่อหรือเปล่า นะครับอ่ะตอนแรกนี้เบรกไปแค่ไส้อยู่นะเรายังไม่ติดยศนะครับแต่เมื่อไหร่ที่เบรกลงไปด้วยเนื้อเทียนแล้วนะครับเราค่อยกลับมาติดยศตรงนี้ว่าเป็น BOS ลงไปแล้วประมาณนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เหมือนจะเป็นขาลงแล้วเนาะ นะครับเดี๋ยวนะ low high นะครับ low ใหม่อยู่ตรงไหนพี่ๆ low ใหม่น่าจะอยู่ตรงนี้แหละ นะครับ low ใหม่น่าจะอยู่ตรงนี้แล้วนะครับเพราะว่าขึ้นมากินแง่งนี้ได้ใช่ไหมเดี๋ยวนะอ่ะตรงไหนต่ำกว่ากันตรงนี้ต่ำกว่า นะครับตรงนี้ต่ำกว่าเพราะฉะนั้นงั้นตรงนี้เป็นแง่ง นะครับโอเค เราได้ประมาณนี้นะครับภาพที่ผมคิดก็คือ high low high low นะครับพูดให้มันเว้นวรรคนิดนึงนะครับพูดติดกันเดี๋ยวมันจะเป็น high low นะครับ <laughs> โอเคนะครับไปกันต่อดีกว่าโอเคนะพี่เดี๋ยวนะอันนี้ต่ำกว่าเนาะเพราะฉะนั้นผมจะได้ตรงนี้เป็น high ตรงนี้เป็น low นะครับสุดท้ายนะครับราคามัน break low ลงไปไหมนะครับมันก็เบรกแหละพี่ๆแต่ว่ามันเบรกไปด้วยไส้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยผมยังถือว่ามันเป็นการเบรกหลอกนั่นเองนะครับโอเคไหมมันยังเป็นการเบรกหลอกอยู่ถ้ามันจะติดยศ high ได้นะครับมันต้องไปอย่างนี้ก่อนเนาะ มันต้องหลุดไปด้วยเนื้อก่อนนะครับอย่างเงี้ยพี่ๆมันค่อนข้างยากนิดนึงนะครับสำหรับเคสนี้เนาะแต่มันคือทำให้เรารู้ได้นะครับว่าตอนเนี้ย high ที่แท้จริงเนี่ยยังอยู่ตรงนี้นะครับส่วน low ที่แท้จริงอ่ะ low ที่แท้จริงยังอยู่ตรงนี้แหละนะครับแต่สวิงของเราเนี่ยมันคือพื้นที่ข้างในนี้แล้วนั่นเอง นะครับมันคือพื้นที่ข้างในนี้แล้วเนี่ยคือสวิงของเรานะครับส่วนเทรนเป็นขาอะไรนะครับก็เป็นขาลงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นย้อนกลับขึ้นมาเนี่ยเราก็สามารถที่จะหา sell ลงไปได้นะครับซึ่งอย่างที่ผมบอกโซนที่ผมชอบนะครับมันจะเป็นพวก order block A บวกพวกนี้แหละ นะครับเราอาจจะมีดูดีตรงนี้1โซนนะครับแล้วก็ตรงนี้อีก1โซนประมาณนี้ได้ นะครับขึ้นมาถึง2โซนเนี้ยตัดสินใจง่ายไหมเอ้ย1สวิงมี2โซนแบบนี้ตัดสินใจง่ายนะเพราะฉะนั้นถ้าย้อนกลับขึ้นมาถึงเนี่ยเราค่อยหา sell ลงไปก็ได้นะครับโอเคมาเรามาลุ้นกันนะครับราคามาถึงโซนไหมอันนี้มาแล้วหลุดไปเลยเหรอนะครับเดี๋ยวลองไปดูว่า M5 มี confirm ไหมนะครับอ่ะลองลง M5 กัน โอเคนะครับตรงนี้พอลงมา M5 แล้วมันไหลไปเลยเนาะพี่ๆ นะครับมันไหลไหลไหลไปเลยนะครับแบบนี้ถ้าเรารอ confirm เราก็จะรอดนะครับก็จะไม่ได้เทรดตรงนี้แต่ถ้าใคร pending ไว้นะครับก็อาจจะโดน SL ไปก่อน1ไม้นั่นเองนะครับโอเคสุดท้ายเราค่อยไปลุ้นที่โซนบนเนาะอันนี้สมมติผม pending ไว้ ก็อาจจะลบไปก่อน1นะครับที่เหลือถึงโซนบนเนี่ยเราก็ pending แล้วก็รอ confirm อีกทีก็ได้นะครับอ่ะราคามาถึงโซนบนเราแล้วนะครับเราก็ลงไปดู M5 เหมือนเดิมนะครับ ปรากฏว่านะครับตอนนี้ M5 step แรกพี่ๆจะเห็นประมาณนี้อยู่ใช่ไหม นะครับตอนราคามาถึงโซนเราเนี่ยเราอาจจะเห็นประมาณนี้เนาะเท่ากับว่าถ้ามันจะเกิดการเสียทรงหรือว่าเสียโครงสร้างเนี่ยมันต้องหลุดแง่งแรกตรงนี้นะครับถ้าหลุดตรงนี้ได้ผมมองว่าเป็น CHoCH นะครับ สุดท้ายไม่หลุดนะครับเหยียบขึ้นไปนะครับก็อาจจะเป็นแถวแถวประมาณนี้ก็ได้นะครับ เอาไว้ประมาณนี้ โอเคนะครับ สุดท้ายแง่งมันเหยียบไปอยู่ตรงนี้เลยเนาะนะครับ แบบนี้ก็ถือว่าเขาอะครับสามารถเกิดการเสียทรงได้แล้ว หรือว่าเสียโครงสร้างได้แล้วนั่นเองนะครับ ย้อนกลับขึ้นมานะครับ ถามว่าเราจะ sell ตรงนี้เลยได้ไหม นะครับ ถามว่าเราจะ sell ตรงนี้เลยได้ไหม ภาพเมื่อกี้พี่ๆจำได้ไหมครับว่าถ้ามันขึ้นมาเลย ใครอยากที่จะเสี่ยง sell เนี่ย ผมมองว่าอ่ะก็อาจจะเสี่ยงได้ นะครับ แต่การตั้งออเดอร์ของเรานะครับ มันจะต้อง SL เผื่อนิดนึงอาจจะไว้เยอะๆหน่อยประมาณนี้ก็ได้นะครับ หรืออาจจะเอาไปเผื่อไว้ที่เหนือโซน H4 แบบนี้เลยก็ได้ เพราะมันมีโอกาสทำอะไรนะครับ มันมีโอกาสทำแบบนี้ใช่ไหม แล้วค่อยลงแบบนี้ก็เกิดขึ้นได้นะครับ แต่ว่าถ้าสมมุตินะครับ การลงของมันมีการสร้างแง่งหรือว่า liquidity อะไรก็ได้นะครับ eco ก็ได้หรืออะไรก็ได้นะพี่ๆ หรือว่าแง่งเดียวได้หมดนะครับ แต่ขอให้มีไอ้พวกเนี้ยก่อนถึงโซนเราเนี่ยนะครับ โซนเรามันจะปลอดภัยมากขึ้นสุดๆเลยนะครับ มันจะสามารถรีดแบบนี้ได้นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเราลองมาลุ้นกันว่าออเดอร์เนี้ยยังไงต่อนะครับ โอเค สุดท้ายมันลงมาต่อนะครับ ตรงเนี้ยอาจจะไม่ได้ดูเป็น trend line นะครับ อาจจะไม่ได้ดูเป็น equal high equal low อะไรเลย แต่มันเป็นแง่งได้แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยผมถือว่าถ้ากราฟกลับขึ้นมานะครับ ก็มีการขึ้นมาเคลียร์ไอ้คนเนี้ยก่อนแล้วนะครับ ก็อย่าเคลียร์ผมเลยได้ไหม อันนี้คือสิ่งที่เราคาดหวังนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถ pending order ไว้ตรงนี้ได้นะครับ เอา SL ไว้ข้างบนประมาณนี้ก็ได้นะครับ หรือถ้าใครกลัวตกรถนะครับ พี่ๆอาจจะเอาแท่งขาวตรงนี้มาด้วยก็ได้นะครับ ถ้าใครบอกว่าเฮ้ยไอ้นี่มันลึกไปหน่อยนะครับ กลัวตกรถเอาแบบนี้ละกันอย่างนี้ก็ได้นะครับ เอาแท่งขาวมาด้วยประมาณนี้ก็ได้นะครับ แท่งขึ้นแท่งสุดท้ายก่อนลงนะครับอ่ะเอาไว้ประมาณนี้ละกันเนาะ ที่เหลือเราก็ลุ้นดูนะครับว่าขึ้นมาได้ไหม ถ้ามันลงไปแล้วแบบนี้ถามว่าเราจะตามลงไปด้วยไหมนะครับ ตามลงไปก็ไม่ค่อยอุ่นใจนะพี่ๆ มันดูเหมือนเป็นแบบ LQ อะนะครับ มันดูเหมือนเป็น LQ ประมาณหนึ่งเนาะ ก็ไม่ค่อยสวยนะครับ เพราะฉะนั้นถามว่าผมจะตามไหม ผมก็คงไม่ตามนะครับ ผมจะมองมันเป็น liquidity มากกว่า แล้วก็รอที่เดิมนี่แหละ นะครับ อ่ะ ประมาณนี้ก็ได้นะครับ โอเค ลุ้นไปนะครับ ถ้ามาก็ได้เล่น โอเคนะครับ ถ้ามาก็ได้เล่นเนาะ แต่ถ้ามันลงไปเลยก็ตกรถนะครับ หรือว่าถ้าเรา stop loss เหมือนเดิมนะครับ พี่ๆทุกคน ถ้าความซวยมาเยือนคือเรา SL นะครับ แล้วมันเกิดการเสียทรงครั้งใหม่เนี่ย เราก็มารอ set up ใหม่แล้วค่อยเล่นเอาประมาณนี้ก็ได้นะครับ อ่ะโอเค ที่เหลือเราก็ลุ้นตรงนี้ไปนะครับ เมื่อไหร่ที่มันเริ่มลงไปเบรกตรงนี้ได้เนี่ย ผมจะเริ่มอุ่นใจละนะครับ โอเค ลุ้นหน่อยนะครับ เบรกเอาเนื้อหลุดไปเลย นะครับ เบรกนี้ยังไม่ค่อยอุ่นใจนะ ต้องเนื้อหลุดตรงนี้ก่อนนะครับ โอ้โห จะเบรกยังมาเบรกแค่ไส้พี่ โอเค ลุ้นนะครับ ให้เนื้อมันหลุดให้ได้ ถามว่ากันทุนไหมอะไรไหมไม่นะครับทิ้งไว้ก่อน ทิ้งไว้ก่อนนะครับมันยังกันทุนไม่ปลอดภัยนะพี่บางทีมันอาจจะขึ้นมาแกล้งพี่แล้วลงแบบเนี้ย ก็เจอกันมาบ่อยครั้งนะถูกไหมนะครับก็เจอกันมาบ่อยเนาะเฮ้ยกันทุนดีกว่าอ้าวสุดท้ายมาเอาทุนเราแล้วก็ไปอย่างเงี้ยเจอบ่อยมากนะครับผมจะยังไม่รีบกันทุนนั่นเองนะครับแต่ถ้าลงไปประมาณนี้ก็ถือว่าค่อนข้างสวยแล้วนะครับค่อนข้างสวยแล้วเนาะเราอาจจะกันทุนเลยก็ได้นะครับหรือใครจะไม่กันก็แล้วแต่นะครับที่เหลือเนี่ยเราก็ไปหา TP time frame 4 ชั่วโมงของเรานะครับเราจะไป TP ตรงไหนได้บ้างนะครับอ่ะ ถ้าพี่ๆได้ออเดอร์ตรงนี้มาใครจะ TP ตรงไหนดีนะครับสำหรับผมเนาะ แถวแถวตูดมันอะไม่มี order block ฝั่งตรงข้ามนะครับถ้าเจอเคสแบบนี้ผมก็จะ TP ที่เนื้อ low ตรงนี้แทน นะครับผมก็จะ TP ที่เนื้อ low ตรงนี้แทนนะผมจะไม่ได้ลากไปถึงไส้เท่าไหร่นะครับเพราะโอกาสที่เราจะเจอแบบนี้ก็มีเหมือนกันเนาะที่ผมบอก นะครับมันเสียเวลานะครับTP ตรงเนื้อ low แล้วกันก็จบตรงนี้ไป โอเคนะครับมาลุ้นหน่อย ถึงไหมนะครับถึงแล้วอย่างเงี้ยเราก็จบไปเลยนะครับที่เหลือเนี่ยพี่ๆใครที่เขาไป TP ตรงไส้ปล่อยเขาลุ้นต่อไปนะครับอาจจะไปเจอแบบนี้แล้วเสียเวลาก็ได้นะครับมันไม่ค่อยคุ้มอ่ะสำหรับผมนะ ผมจบตรงนี้แล้วผมเลิกเลยนะครับที่เหลือมันจะวิ่งขึ้นมาหรือมันจะลงไปอะไรเราก็ไป follow ตามโครงสร้างใหม่อีกทีหนึ่งนั่นเองโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ออเดอร์มองไม่ค่อยเห็นเลยนะครับแป๊บหนึ่งนะ ถ้าเรามาดูนะครับเราจะได้มาประมาณ 13.6 RR นั่นเองนะครับแล้วถามว่าถ้าเรา pending ล่ะ นะครับถ้าสมมุติว่าเรา pending เต็มโซนตรงนี้เลยเราจะได้เท่าไหร่ นะครับลองลุ้นมาประมาณนี้ ก็ได้1ต่อ6ก็ไม่แย่เนาะนะครับ1ต่อ6ก็ไม่แย่แล้วนะครับก็ประมาณนี้ถ้าเรา pending ด้วยนะครับรอ confirm ด้วยตรงนี้พี่ๆก็ได้มาประมาณเกือบ 20R เลย นะครับก็ถือว่าไปแพ้ลวดๆได้อีก20ไม้เนี่ยมันถือว่าเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเทรดตามระบบนะพี่ๆแล้วเรารอได้นะครับเราใจเย็นเรา TP ทำตามระบบได้เนี่ยสุดท้ายเดี๋ยวพอร์ตเรามันก็จะกลับมา cover เป็นกำไรเองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็ขอฝากวิธีการ confirm time frame M5 ที่ปลอดภัยตรงนี้ไว้ให้หน่อยละกันนะครับและสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับอยากมาลุยด้วยกันในกลุ่มกับผมนะครับกลุ่มใหม่วันที่15ธันวาเนี่ยครับตอนนี้เหลือที่ว่างอีก2ที่สุดท้ายนะครับสำหรับใครที่สนใจยังสมัครทันอยู่นะครับยังสมัครทันอยู่สามารถ inbox มาสอบถามรายละเอียดที่แฟนเพจ Copy Trade ได้โอเคไหมครับพี่ๆทุกคนหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับพี่ๆทุกคนนะครับหรือว่าใครอยากให้ผมออกมาทำคลิปอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้โอเคไหมครับทุกคนและถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ที่คลิปถัดไปนะครับพี่ๆสวัสดีครับ